บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใดครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศนะครับผม สดๆ ตรงๆ จากบ่าวไทโส้นะครับผม ณ สถานที่อำเภอกุสุมาลย์ ตำบลโพธิไพศาล จังหวัดสกลนครนะครับผม สภาพอากาศวันนี้นะครับผม ตั้งแต่ตี 5 เป็นต้นมาก็มีฝนตกลงมาเป็นช่วงๆ นะครับผม สลับเบาหนักนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ FC ช่วงเมื่อคืนประมาณ 6 ทุ่มของเมื่อคืนนี้ก็มีลมกระโชกแรงนะครับผม ทำให้ข้าวของกระจัดกระจาย FC ส่วนตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณจะ 8 โมงเช้าแล้วนะครับผม ของวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับผม ก็จะมีฝนตกลงมาเรื่อยๆ นะครับผม ดูสถานการณ์แล้วนี่น่าจะตกทั้งวันนะครับ FC นี่นะครับผม ก็มารายงานสภาพอากาศนะครับผม ล่าสุดนะครับผม รับรองว่าตรงเป๊ะนะครับ FC ไม่ใช่ว่าพยากรณ์ แต่เป็นการรายงานอากาศแบบรวดเร็วแบบตรงๆ นะครับ FC คือตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ประมาณตี 5 นะครับ FC ลมมาตั้งแต่ 6 ทุ่มนะครับผม ประมาณ 6 ทุ่มนะครับผม ก็หลังจากที่ร้อนมาหลายวันนะครับผม ร้อนมาก ก่อนหน้านั้นก็ร้อนมากนะครับผม ร้อนจนอยู่ไม่ได้นะ FC เพราะสาเหตุที่ฝนจะตกนี่เองนะครับผม ตอนนี้พวกหญ้าพวกอะไรก็เริ่มเขียวชอุ่มนะ FC นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มารายงานสภาพอากาศสั้นๆ นะครับผม นะ สั้นๆ สดๆ ตรงๆ จริงๆ นะครับ FC ไม่ใช่การคาดคะเนนะครับ คือตามสถานการณ์จริงนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ฝากคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม มารายงานสภาพอากาศให้ FC ได้ชมได้ฟังกันนะครับผม รอ สวัสดีครับ